วันนี้เราจะมา
ครับผมเราก็พร้อมจะทำแพจระเข้นะ ด้วย
แล้วก็ไปลอย
ป้าฉลามกับป๋า
แล้วก็ไปลอยแล้วแล้วก็ไปลอยแล้วก็ไปเล่นน้ำ
ปลาฉลามเหรอ โอเค เราก็จะเริ่มกันเลย
ไม่ช่วยจริงเลยนะเราอ่ะ
แกะแล้ว
เหรอ ไหนไหนดูแบบเราสิพี่มิ้ว
นี่นะอันนี้ก็จะเป็นแพเราแล้วอันนี้ก็จะเป็นหัวจระเข้
แพเรา วาดภาพโคตรเท่อะมันเป็นไรเราลุยเลย
ลุย
เราก็จะเอาออกมาเลยลูกแกะเลยเอาเอาเทออกมาเลยเยอะเลยเยอะเลย
ผี เดี๋ยว
เยอะเลยมาเยอะเลยเยอะเลยเออไม่ต้องออกมาเยอะเราก็เทใหม่จะได้จับกันได้เราก็จะยังไงครับ อ่ะใช่ใช่เอาติดติดติดลูกติด แล้วก็มาติดกันนะอย่าจุ่มเยอะดิเอาเอาติดเดียวเอง เออมาเออเห็นไหมมันเยอะมันไม่ติดกันเลยแล้ววางวางวางแล้วเราก็ต่อกันแล้วก็เอาที่ชู่เออเราไม่ใส่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่ชู่ลงมาจุ่มน้ำลงนะเออแล้วก็จะติดไปนี้เอาไปอย่างเงี้ยดูไปสอนนี่ทำนี้ไปเรื่อยๆนะทำนี้ไปเรื่อยๆนะเนี่ยนะเราก็จะติดติดให้มันเรียงกันเป็นแพเลยนะเพราะเราจะทำสองสามชั้นนะเพราะมันใหญ่แล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับผมพอมันติดกันเยอะๆเราก็จะวางวางอย่างนี้นะวางวางอย่างนี้มันก็จะเป็นใหญ่ไปเราทำกันแล้วก็เรามาใส่ทีนึงไปแล้วก็ต่อไปลูกไปทำไป ไปครับครับพี่ทำเลยนะทำเลยนะไปเลย อืม นี่ ทำเลยแล้วเราก็จะเอามาประกอบกันนะ นี่เราทำไปนี่ทำไปของใครของมันลูกแล้วเราก็จะมาประกอบกันโอเคไหม โอ้โหพี่มาตรงนี้พี่มาก็ยังเหมือนไปก่อนเรื่อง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 ไปก่อนเลยนะครับผม โอ้โหเราได้เยอะแล้วนะครับผม นี่เราก็เริ่มจะโตแล้ว
ทำยังไง เอาจิ้มแล้ว
อืมเดี๋ยวพวกลูกๆทำตัวเรือไปเดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะพากันทำเอ่อป้าจะทำหัวจระเข้นะ มาเรารอดูกัน โอ้โหใหญ่มากแล้ว
ใหญ่มาก จระเข้
ดูรูหัวมันว้าวจระเข้ของเรา
แล้วก็เราไม่ทำเพราะเราเหนื่อยแล้ว
ไปแล้วเราก็จะไปทำแต่มีทำต่อไหนของน้องมิงนะ เนี่ยเหรอ
บาบิงโก้
นกฟลามิงโก้เลยเนี่ยมันเหมือนตรงไหนวะ
อันนี้แหละเหมือน
บาบิงโก้
เหรอ
อันนี้ไงฟลามิงโก้ที่มันจะทำ
เหรอจระเข้มาหน่อยลูกไหน เรือจระเข้เรา จากขนมปลาโอ้โหมันชื่ออะไรนะ มันชื่ออะไรนะ
ไอเคหางกุด
ไอ้เข้หางกุดโอ้โหเท่ไอ้เข้ไม่มีหางครับ
มา
น้องมิงไปก่อนแล้วเหรอ
มิง
ไหนไหนไหนฟลามิงโก้น้องมิงก็ไปลอยน้ำนะ
ฟลามิงโก้ ป๊าป๊า
นี่มัน นี่มันเป็นส่วนไหนของฟลามิงโก้เหรอ นี่ไอ้นี่เอาเอาเอาตับมาเลยใช่ไหมเนี่ย
พี่มิง
ไปเราไปลอยดูกันไอ้ขี้หางกุดเราไหนไหนไหนอยู่หน้ามันก่อนมาหน่อยโอ้โห
ได้ ไม่ไม่
ไอ้ขี้หางกุดไปกันเลยเรา
เราจะขึ้นไอเคเลยปะ
ไปเราจะไปลงกันนะไปดูกันว่ามันจะขี่ได้ไหม
เออ
มันจะขี่ได้หรือเปล่าวะเดี๋ยวเดี๋ยว
อุตส่าห์ทำตั้งนานไม่ใช่
ไอ้ขี้หางปูดเราชีวิตอย่าไว้จิ๊หนึ่งสอง ว้าว พังหมดเลย
ที่ขาดเหลือแต่หัว
โอ้ยขี้ขาดไปเลย
ที่ขาดเหลือแต่หัว
โอ้เอาไปให้ปลากินไอ้ขี้เนี่ย
เออเอาเอาไป
เออเหลือแต่หัวเลยอ่ะทุกคน ดูดิเหลือแต่หัวไอ้ขี้เลยอ่ะโอ
ปลาแข็ง้แรง เอาไป
เรา ไม่ผ่าน เดี๋ยวเราค่อยไปทำเรืออันอื่นกัน ไปพอแล้วคลิปนี้นะน้องมิงล่ะน้องมิงล่ะนู่นนู่นมิงนี้
มาค่ะดูมีอุ้มลงมา มาไหนของหนูอะธงหนูอยู่ไหนเนี่ยล่ะ มา ปื๊ด รองเท้าด้วยค่ะลูก
เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเลย
เดี๋ยวค่ะ รับน้องมิ้งด้วยนะคะ
เออ
ลอยอยู่ตรงนี้
อย่าใจเย็นดีพี่มาร์ค
นั่งรอก่อนค่ะลูก นั่งรอป้าก่อน อย่าพึ่งค่ะ
มาไหม ไป อ่ะลงมา
อ่ะค่ะลอยเลย
ค่ะลงเลย เออปิ้ว
<laughs>
ทุกคนคลิปนี้เราก็ไม่สำเร็จกันนะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะทุกคนเอาบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
อ่ะบ๊ายบายกัน
เอาเจอกันคลิปหน้าแล้วบอกบอกผู้ชม
เจอกันคลิปหน้า
โอเคนี่ไปเลย